ชอบระบายสีกอนด็กมราก็จะมีสมุทใช่ไหมที่แบบให้ระบายสีอะ่ะเราก็จะชอบซื้อสีไม้มาระบายมันต้องมีแบบ72สีอะ่ะให้มาสองฟองก็กลินผ้าใช่ไหมโนหลีไม่ผ้าหรอกเดี๋ยวหลิงจะให้อ้ทำอ่ะเดี๋ยวหลิงจะมาต้มให้เป็นไข่ยาวตะตูที่เหลือนมะตูแต่ไม่ใชื่อมะตู พี่ไม่ได้เป็นคาตลบนะ,ะที่บอกว่าหิวคือพี่หิวเอิญที่อยากกินเอิญมากกว่าพี่บอกว่าที่บอกที่บอกว่าหิวคือหิวรใหม่คะที่บอกว่าหิว พี่เฉยเลยอยากกินเติมมากกว่าไม่ได้ทำไมทำไมถ่ายจีิเมื่อกี้แล้วหน้าแดงครับเขินหน้ามันเขินเกินล่ะไม่มีกาแฟกาแฟทีบหรอกาแฟทีบวุ้ชัเป็นแงพี่ลิมกาแฟมะเล็ดพัวเข้มร้านที่ทำรอไม่รู้หายไปไหนอ่ะแต่แต่เมื่อกี้ดมจากกิ่นก็น่าจะขั่เก็มโีโห้งบี อย่าลงไปข้างลแลนะไฟ <laughs> <laughs> อย่าหมอกนะข้างในไปกุญแจบ้าน <laughs> <laughs> มันก็ไม่แน่ <laughs> <laughs> ถ้าจะให้ดิ่งบีบมันจริงเหรอมัน <c oughs> อันนี้คือแม่ลืมหลบๆโหนะ ไแงเยอะวตอนแรกที่ให้ไอ้ที่บีบไปคิดว่าบีบแล้วจะเป็นอะไรคะคิดไม่ออกเลยคือเนี่ยเมันคือไทยอคิดถึงหมาที่บ้านนะครับพี่หลิงคิดถึงมากค่ะไม่ได้ไปหาหมาที่บ้านนานแล้วค่ะคิดถึงสุด สวัสดีครับคุณทีกับตอนนี้รู้สึกประทับใจมากรู้สึกว่าทีมทีมพวกเราทุกคนเคยแบบนักวนแผนนักเล่นเกลนักกับว่าอุ้ยเอาอันนี้ฟิกสำหรับอันนี้ดีกว่าเนีกก้ยคือรู้สึกรู้สึกได้ว่าทุกคนแบบสนุกประก,การแบบทําให้ดูอย่ามันเดินไป,ไปทำไอ่ะไ่อยรู้สึกว่าทํางานเท่าไหร่รู้สึกว่ามาเล่นสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ส่วนของโครงการนะคะเพื่อที่ถ่ายได้เวลที่สุดก็คือทุกครั้งที่เขาเอาของไปซ่อนเนี่ยเราจะไม่ดู เราจะปิดตาเดี่เห็นไหมมันเพิาังคอนอยู่จะบอกว่าที่เนี่ยเป็นโลเคชั่นของซีรีส์เพียงเธอหลีงบ้านฟุกจัดอังคารพุตเลย <c oughs> จ้งงานที่ข่าพุตหน้าก็เลยวนกลับมาที่นี่นะครับ <c oughs> เป็นบ้านของไอร่านั่นเองนะฮะสมฐานะใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เผื่อจะได้เป็นเพื่อนบ้านของคนณไอราเขานะคะ เป็นหมาที่เรียบร้อยห่วงกินแล้วก็ห่วงเล่นรู้เลยแฮปปี้นะครับวันนี้แฮปปี้ p e r f เต้เย้แอน a c ชั่นอ่ะเดิสดนสวยๆตรงไปเลยครับ ความพิเศษของสร้อยเส้นนี้เป็นยังไงครับความพิเศษของสร้อยเส้นนี้นะคะไม่มีอะไรมากหลิงเป่ามาค่ะศักดิิสธิ์แน,น่นอนสักดิ์ศิกแน่นอนน้ําน้ําไม่เข้าไฟไหม้ออกนางไม่ไหลไฟไหม่ไหมครับน้ําไม่เข้าไฟไ,ไหม่ไหมออกอันนี้มีตัวหนังสืออะไรบ้างครับในสซอร์ไรนี้นะคะก็จะมีตัวหนังสือตัว L ค่ะแล้วก็มี A แต่เป็น่นะคะซึ่งก็คือ Always Wonder กับตลิงหลิงฟองค่ะ นี่จริงๆมีซี่ตรงนี้เป็นหัวใจที่ที่เขียนมา always wonder ด้วยนะเดี๋ยวจะเอาไว้ห้อยกับโกดีข้ของของหนึ่งนิดของโกดี้ก็จะเป็นเป็นกึ่งหมากึ่งกระต่ายแต่จริงมันคือหมาแหละแค่หูมันยาวหน่อยเฉยๆ จมานี้พิเศษยังไงครับพิเศษพิเศษมากๆเขียนมาจากพี่ดีวและวันมีความลับที่อยู่ข้างในให้อหาด่ดูก็ทําอะไรไม่ได้เพราะหลิงก็จะไม่ให้ดู <laughs> <laughs> หลิงก็จะเก็บไว้ดูคนเดียว ให้รูปิกทาเบรดีกสีม่วงดีกว่าโรสแมรี่หอมมากเลยอะหอมมากโรสแมรี่อะเวลาซื้อเก็บสิกว่าต้นหนึ่งอะราคาไม่เบานงอะไรอย่างเงี้ยมาเจ็บกุ่มาะสุดใจเด็ดกลับไปทำสเต็กที่บ้านได้นะครับตอวนี้ได้สุดมิลละ อยากถ่ายอยากถ่ายดีสิโอ้ยอยากกินมะขามที่อยู่บนต้นไม้อ่ะอยู่มาปีนให้แม่ข้าหน่อยลูก